วันนี้วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกโมงเช้าสี่สิบสามนาที ตัวแม่กำลังเตรียมป้อนข้าวแล้วนะครับ จะขยับปีกแบบนี้นะครับ ตัวแม่เตรียมขยับปีกจะป้อนข้าวแล้วนะครับ แล้วก็นี่คือตัวลูก นี่ เป็นลูกนกที่ตกจากต้นไม้ โอ้ยดีใจดีใจ <coughs> เห็นไหมครับ ดีใจดีใจ ดีใจ ตัวแม่ก็กำลังเขย่าปีกแล้ว ขยับปีกแล้วครับ ขยับปีกแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ มนุษย์เราก็เหมือนกันนะครับ ตอนเป็นเด็กๆเนี่ย เวลาเกิดมาก็ต้องฝึกกินอาหาร มันก็แค่ฝึกกินอาหารนะครับ เมื่อเรากินอาหารเองเป็น เราก็มีชีวิตอยู่ได้ เราก็จะต้องฝึกเดินทางครับ เดินทางไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ มนุษย์เรานั้นไม่มีอะไรเลย หลายๆคนที่มีเงินถูกหวย ก็จึงไม่ต้องทำงานนะครับ เขาก็จะใช้เวลาเดินทางไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ แล้วก็ทำ YouTube ขึ้นมา แล้วมีรายได้จาก YouTube นะครับ เดินทางไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ มันก็ต้องใช้น้ำมันใช่ไหม ไปกินอาหารที่นู่นที่นี่ก็ต้องใช้เงินใช่ไหม น้ำมันก็ใช้เงิน อาหารก็ใช้เงิน ถ้าคุณถูกหวยแล้วคุณรวย คุณไม่จำเป็นต้องสร้างธุรกิจอะไรยิ่งใหญ่ ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณไปเที่ยวได้เลย ไปเที่ยวได้ทุกที่ ไปกินได้ทุกที่ แค่นั้นเองครับ อย่าบ้าวัตถุเนาะ โอเคนะ หลักการง่ายๆนะครับ ทำอะไรก็ได้ที่ได้เงิน แต่ถ้ามีเงินก็ไม่ต้องทำ เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินกับค่าเดินทางนะครับ ล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินทั้งนั้น ส่วนในแต่ละจังหวัดมันจะมีปั๊มน้ำมันที่อาบน้ำได้ เราสามารถไปจอดอาบน้ำแล้วเราก็หลับในรถรถยนต์ของเราได้นะครับ ก็ทำให้ประหยัดไม่ต้องนอนพักเดือนละ สามพัน บาท หรือนอนพักวันละ สี่ร้อย แต่ถ้านอนพักเดือนละ สามพัน คุ้มครับ เพราะว่ามันตกวันละร้อยเท่านั้นเองเนาะ บวกค่าน้ำค่าไฟ น้ำก็อีก สองร้อย ไฟก็น่าจะ แปดร้อย ถ้าเป็นห้องแอร์ ก็เดือนละ สี่พัน ก็คุ้มอยู่นะครับ โอเคเห็นไหมครับ ตอนเราเป็นเด็กๆ เราก็จะกินเองไม่เป็น แม่ก็จะป้อนให้ พอเราโตมาแล้วเรากินเป็น ชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เดินทางไปที่นู่นที่นี่ไปหากินอย่างเดียวเนาะ ไปกินกับข้าวที่นู่นที่นี่อย่างเดียว เดินทางก็ด้วยตัวเราเอง ก็แค่นั้นเองครับ ชีวิตมนุษย์มีแต่เดินทางเที่ยวแล้วก็กินนะครับ นะ เราต้องหาให้เจอว่าตัวไหนที่มันทำเงินให้เราได้จริงนะครับ ขอบคุณครับ